และหลังจากกกต.เปิดให้ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปแล้วนะคะแต่ปรากฏว่ารายชื่อของเราตกหล่นไป ถ้าเป็นแบบนี้ต้องทำอย่างไร ติดตามในช่วงเกร็ดก่อนกานะคะ แล้วเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าติดตามประเด็นเศรษฐกิจค่ะ
อ้าวพี่นินสวัสดีครับ
เออวันดีเออหนองมูพบกันดีแล้วนี่ผีมีเรื่องอีถามตะกี้นี่พอดีผีอยากเลือกตั้งแต่ผีไม่มีชื่อในเดี๋ยว
เดี๋ยว ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวพี่เอาภาษาไทยที่ผมฟังได้ผมฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อเออเออคือพันนี้พี่อะอยากเลือกตั้งแต่พี่อะไม่มีรายชื่อพี่ต้องทำยังไง
อืม อ๋อ โหไม่ต้องใจเย็นๆผมมีคำตอบคือสรุปง่ายๆคือพี่อยากเลือกตั้งวันที่14นี้แต่ไม่มีรายชื่อในการเลือกตั้ง
เอ อ ใช่ ไม่มี
ไม่ต้องซีเรียสจ้าไม่ต้องซีเรียสผมมีคนตอบให้แล้วชัวร์เลยจริงๆท่านกกตตอบไง
พี่ต้องทำพือดี โอเคได้ จริงเหรอ เออเออ อ๋อได้
ชัวร์ไหม
เออน่านะเออ
เออเราชัวร์เดี๋ยวเราให้ท่านกกตตอบดีกว่า
งั้น ได้งั้นเราไปฟังกกตด้วยพี่ฟังด้วยพี่ฟังด้วยเออเออได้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 
อ่ะเราไปฟังกันเลยเราไปฟังกันเลยเราไปฟังกันเลย
กรณีที่ ไม่มีชื่อนะครับในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับผู้ที่ประสงค์นะครับจะขอเพิ่มชื่อถ้าหากตนเองเห็นว่านะครับเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับให้ไปยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น นะครับของหน่วยเลือกตั้งที่ นายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นนั้นเนี่ยเขาดูแลอยู่ นะครับซึ่งในเรื่องของการไปนั้นต้องไปด้วยตนเองนะครับโดยนำสำเนา ทะเบียนบ้าน นะครับหรือ พร้อมทั้งกับสำเนาบัตรประชาชนนะครับไปแสดงด้วยนะครับจะไม่มีการรับแจ้งหรือรับยื่นทางไปรษณีย์นะครับ ซึ่งในส่วนของกรณีนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นกรณีที่เป็นถ้าหากว่าตนเองนั้นเห็นว่า เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจริงๆนะครับรวมทั้งกรณี เจ้าบ้านนะครับก็สามารถที่จะไปยื่นคำร้องขอเพิ่มชื่อให้ได้ นะครับ ซึ่งก็จะมีแบบของการยื่นคำร้องอยู่นะครับ